สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EASY TEAM LIVE นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dislyte กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิธีลงดันนะครับ มิติริปเปิลไอ้ดันมิติริปเปิลนะครับ ขอเกริ่นก่อน มันคือดันเก็บฟาร์มเศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเก็บครบ มันจะสามารถเอาไปเรียกตัวละครที่เราฟาร์มได้มาเลยนะครับ 1 ตัว 3 ดาวใช้ 30 ชิ้น 4 ดาว 40 ชิ้นนะครับ การลงก็คือคลิกเข้ามาตรงนี้เลยครับ ถ้าคุณลงทะเบียนกับเพื่อนที่เจอดันแล้วนะครับ นี่นะครับ1ตัวคุณจะลงได้ 5 รอบ30 ใบ ถ้า 3 ดาวนี่ 30 ใบนะครับ
Hadn't run away.
มีเวลาให้ประมาณ 45 นาทีครับ คุณมีสิทธิ์แค่ 5 รอบ คุณจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ครับ นาทีสุดท้ายก็ได้ ถ้าลง 5 รอบทันนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับฮอลถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ย เราจะมีสิทธิ์อยู่เลยนะครับ จะไม่มีใครเอาสิทธิ์เราไป ถ้ามีคนเจอนะครับ 3 ดาวจะลงได้ 20 คนนะครับ นี่ทับ 20 ถ้า 4 ดาวจะลงได้ครบ30 คนเท่านั้นนะครับ นี่ เนาะ อันนี้ยังไม่เต็ม โอเค การลงนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ลงได้เลย ท้าทายนะครับ ก็ลงแบบนี้ได้เลย จัดทีมแล้วก็ลุย มันจะมี wave เดียว มีฮอนะครับ wave เดียว เรามาลองลงนะครับ ก็ลุยไปเลย ลงไอฮอเนี่ยแหละฮะ นะครับ เพราะมันจะเป็นฮอนี่แหละ เดี๋ยวดูว่าได้สักเศษสักกี่ชิ้นครับ เอาทีม damage ตัว damage ลงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าทีมไหวจะได้ไวหน่อย เรียบร้อยครับ ได้มาชิ้นหนึ่ง นี่นะผมมีทั้งหมด 6 ละเนาะ การหามิติริปเปิลนะครับ ก็ไปที่หน้าหลักครับ แล้วไปที่แชท แล้วก็ไปที่แชทโลกครับ ไปห้องที่คุณอยากจะไปนะครับ ห้องไหนก็ได้ ของผมนี่เป็นห้องนี้นะ ก็ของผมเป็น global 1นะครับ global เก่า เดี๋ยวเราหากันดูนะฮะนี่มีช้างปู้นะครับ ปึ๊บ มีคนเข้าแล้วก็ 13 นะครับ ผมก็ลงทะเบียนก่อนก็ได้ปึ๊บ เอาสิทธิ์ไว้ก่อน นี่ก็ได้สิทธิ์แล้วนะฮะ ช้างผู้เพิ่มเข้ามา ไปดูอีกซิว่ามีใคร นี่นะครับ ก็รอนั่งดูเลยครับ รอแชท ถ้ามีตัวที่เราอยากได้ใช่ไหมเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ นี่เปิดละ นี่ 2 อันเลยนี่ อันนี้ดิอังกี้ชัย อ๋อ ตัวลุงนะครับ ลุงบับคลิ ไม่เอา เอาก่อน ตัวแรกล่ะ เดวิด นี่ครับ จะเอาตัวไหนก็ได้ ผมเอาเดวิดนะ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปลุยในดันเดวิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายครับผม
我唔同意呢位小姐嘅講法，喺呢度唱歌唔一定都係神經病嘅。我叫做醬爆。
喂，法律不外乎人情啫。
剛才聽到呢位阿生唱嘅歌，
貴波鞋原價2蚊嘅，今日你就個半銀錢，攞多你一個饅頭算啦。
唔好客氣，燃點起我醬爆心中嘅一團火，要爆啦！